นะครับ ก็ จัดรูปสมการนะครับ ก็ให้ฝั่งขวานะครับ เอาตัวที่ไม่ติดตัวแปรนะครับ ไปอยู่ฝั่งขวาเนาะ ก็จะได้ x บวก 2y นะครับ เท่ากับ 3 ให้เป็นสมการที่ 2 ครับ โอเค ทีนี้ก็ทำสัมประสิทธิ์นะครับ สมการที่ 1 แล้วก็สมการที่ 2 บางตัวนะครับ ให้เท่ากัน เหมือนครูลืมใส่ y ตรงนี้เนาะ โอเค ทำให้เท่ากันนะครับ สมมุติครูเอา2นะครับ คูณสมการที่ 2 นะครับ ก็จะได้ 2x บวก 4y นะครับ เท่ากับ 6 โอเค ทีนี้นะครับ สัมประสิทธิ์หน้า y ของสมการที่ 1 นะครับ 4 เหมือนกันแล้วนะครับ เราก็เอามาลบกันนะครับ เอาสมการที่เราให้เป็นสมการที่ 3 แล้วกัน เอาสมการที่ 3 นะครับ ลบออกจากสมการที่ 1 นะครับ ก็จะได้ 2x บวก 4y นะครับ ลบ 3x บวก 4y เท่ากับ 1 โอเค ทีนี้ก็คำนวณ อ๋อ ไม่ใช่เท่ากับ 1 ต้องเป็นอะไรนะ 6 ลบ 1 นะครับ คำนวณนะครับ ก็จะได้ 2x ลบ 3x ได้ x ได้ลบ x นะครับ ลบ x 4y ลบ 4y นะครับ ก็ได้ 0 ก็จะเท่ากับลบ x เท่ากับ 5 ดังนั้น x เท่ากับลบ 5 นั่นเองนะครับ โอเค ดูด้วยนะครับ ถ้ามันถูกไหมนะครับ ถ้าไม่ถูกก็แก้ได้เลยนะครับ แต่ครูขอไปต่อเนาะ ก็แทนค่าแล้วกัน ครูจะแทนค่า x ใน สมการที่ 2 นะครับ จะได้ว่า ลบ 5 นะครับ บวก 2y เท่ากับ 3 นะครับ ก็จะได้ 2y เท่ากับ 3 บวก 5 2y เท่ากับ 8 และได้ y เท่ากับ 4 นะครับ ดังนั้นจะได้จุดตัดนะครับ ให้จุดตัดเป็น x y นะครับ x y เนี่ยเราก็เท่ากับ ขอบคุณครับสติการนะครับ x y เท่ากับลบ 5 กับ 4 นะครับ วิธีการตรวจคำตอบครับ เราลองตรวจคำตอบดูนะว่าเราทำถูกไหม ให้เรานะครับ นำจุดที่เราได้นะครับ ไปแทนในสมการที่ 1 และสมการที่ 2 นะครับ ลองแทนดูถ้ามันเป็นจริงทั้ง 2 สมการแสดงว่าถูกต้องนะครับ โอเค ลองเอาไปแทนดูเนาะ สมการที่ 1 แล้วกัน อันดับแรกก็จะเป็น 3 คูณลบ 5 นะครับ บวกกับ 4 คูณ 4 นะครับ เท่ากับ 1 โอเค ก็จะเท่ากับอันนี้นะครับ อันนี้ได้ลบ 15 อันนี้ได้ 16 บวกกันเท่ากับ 1 สมการเป็นจริง สมการที่ 2ลองแทนในสมการที่ 2 ดูนะครับ x คือลบ 5 ใช่ไหม แล้วก็ 2 คูณกับ คูณกับ4ใช่ไหม4คูณ2เอ้ย2ถูกแล้วนะครับเป็น2เนาะ2คูณกับ4เท่ากับ1ไหม ลบ5นะครับบวก2คูณ4 2คูณ4เท่ากับ8นะครับลบ5ครูนี่สับสนนะครับมันต้องเป็นอะไรนะมันต้องเป็น3โอเคก็เท่ากับ3ดูสมการที่2นะครับตรงนี้เนาะสมการที่2แทนค่าลงไปมันจะได้3เท่ากับ3ดังนั้นสมการเป็นจริง จะได้ว่านะครับจุดตัด x y ที่เราหาได้เนี่ย ถูกต้องแล้วนะครับอันนี้คือวิธีการตรวจคำตอบเนาะ ดังนั้นนะครับจุดตัดของเส้นตรง 3x บวก 4y เท่ากับ1และเส้นตรง x บวก 2y ลบ3เท่ากับ0เนี่ยก็คือจุดลบ5 4นั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ